พระบรมธาตุนาดูนเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม เพราะมีประวัติการขุดค้นพบพระพิมพ์ดินเผาและพระสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง กรมศิลปากรจึงจดทะเบียนสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุขึ้นเป็นสมบัติของชาติ
แต่เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเนี่ยมีการขุดค้นพบใหญ่เลยทีเดียวค่ะซึ่งได้พระพิมพ์ดินเผาเนี่ยเป็นกระสอบกระสอบค่ะก็มีการปิดเงียบกันไว้และต่อมาก็ชาวบ้านเป็นหมื่นเลยค่ะเข้ามาขุดค้นนะคะแล้วก็ได้ของใช้ต่างๆได้พระพิมพ์ดินเผาไปและก็ต่อมานะคะมีการพบพระบรมสารีริกธาตุค่ะซึ่งถูกบรรจุไว้ในสถูปบรรจุไว้สามชั้นนะคะค่ะชั้นแรกเป็นสำริดชั้นที่สองเป็นค่ะนาคเป็นเงินและชั้นสุดท้ายเนี่ย เป็นทองคำนะคะ
พระบรมธาตุนาดูนมีที่ตั้งอยู่ใจกลางอีสานและเป็นแหล่งศูนย์กลางพระพุทธศาสนา ศิลปวัฒนธรรม การเมืองและการปกครองมาตั้งแต่ครั้งอดีตกาลจนถึงปัจจุบัน คณะรัฐมนตรีในยุคนั้นจึงมีมติให้บริเวณพระบรมธาตุนาดูนเป็นพุทธมณฑลอีสานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ และยังนำองค์พระเจดีย์พระบรมธาตุนาดูนมาเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัด
ตรงนี้เนี่ยเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวมหาสารคามเมื่อชาวมหาสารคามเนี่ยเกิดอาเพศต่างๆหรือเกิดฤดูร้อนต่างๆเกิดฤดูร้อนมากหรือว่าแล้งมากหรือว่าหนาวเกินไปหรือว่าน้ำท่วมเราก็จะมา สวดมนต์กันที่นี่และก็จะสามารถที่จะขับผ่านไปได้ดีทุกอย่าง
ได้ไหว้พระไหว้อะไรเขาว่าจะ มีโชคมีอะไรก็เลยมา
เขาบอกว่ามาแล้วดี
ครับ
ค่ะ
มาก็อยากมาดูไหว้พระธาตุ
ค่ะมาแล้วรู้สึกยังไงพี่
นะก็รู้ความสบายใจความ ได้มาที่เขาเรียกที่ศักดิ์สิทธิ์ก็เลยมา
อืมปกติ
ที่ถ้าเราจะขอพรอะไรท่านน่ะเราก็ได้ทุกอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเคยขอมาแล้ว
เคยขอก็สมดังใจนึกทุกอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
เช่นเรื่องอะไรบ้างคะ
ทุกอย่างที่เราจะขอ
อืมสมปรารถนา
จะสมปรารถนา
ค่ะ
อีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองมหาสารคาม คือพระพุทธมงคล พระพุทธรูปสำคัญในอำเภอกันทรวิชัย ประดิษฐานในลานโพวัดพุทธมงคล ตำบลคันธรราช เป็นพระพุทธรูปหินทราย ศิลปะทวารวดี สูงประมาณ สี่ เมตร ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณวัตถุสำคัญของชาติ เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด พุทธศาสนิกชนที่เดินทางมายังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นอกจากจะกราบสักการะจะถวายดอกไม้และพวงมาลัยเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต พัชรพงษ์พันธ์สวัสดิ์ถ่ายภาพ พัชชานิลังโส ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน